วาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คศ สองพันสามสิบ ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยกำหนดให้มีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG สิบเจ็ด เป้าหมาย เพื่อเป็นแนวทางให้แต่ละประเทศดำเนินการร่วมกัน โดยในระยะเวลาที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในหลายด้าน อาทิ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ความเท่าเทียมทางเพศ และการเข้าถึงพลังงานสะอาด แต่การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบ นั้น ยังนับเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมาก รายงานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี สองพันยี่สิบ จัดทำโดยสหประชาชาติระบุว่า ทุกประเทศยังคงประสบปัญหาและความท้าทายในการบรรลุ SDG และทวีความรุนแรงขึ้นจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวอย่างเช่น สัดส่วนประชากรโลกที่มีภาวะความไม่มั่นคงทางอาหารในระดับปานกลางถึงรุนแรง เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ในปี สองพันสิบสี่ เป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า ในปี สองพันสิบเก้า และในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ยังพบว่าพื้นที่ป่าทั่วโลกถูกทำลายปีละกว่า หกสิบ ล้านไร่ นอกจากนี้ยังมีปัญหาดินเสื่อมสภาพ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรเป็นจำนวนมาก รวมถึงทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ และทำให้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น SDG อีก สิบ ปีที่เหลือ เราจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะลุกขึ้นมาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง นับตั้งแต่วันนี้ เหลือเวลาอีกเพียง สิบ ปี ที่ประชาคมโลกจะต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนการพัฒนาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า การจะบรรลุ SDG ทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ และระดับท้องถิ่น ภายในระยะเวลาที่กำหนด ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม และภาคส่วนอื่นๆ ในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่การดำเนินนโยบายภาครัฐ การทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ภายใต้บริบทของทศวรรษแห่งการดำเนินการอย่างจริงจัง หรือ The Decade of Action ในการดำเนินนโยบายภาครัฐ ส่วนราชการได้มีการบรรจุมิติด้านความยั่งยืนไว้ในยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาทุกระดับ และจะมุ่งสนับสนุนให้เกิดการดำเนินงานตามแผน ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น นอกจากนี้ ภาครัฐจะทำหน้าที่ประสานความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้การบูรณาการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ภาคธุรกิจจะต้องให้ความสำคัญและส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยเน้นไปที่การเติบโตทางเศรษฐกิจ มีระบบการกำกับดูแลกิจการ และการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ภาคประชาชนมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก โดยทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตน โดยเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่ตัวเองสามารถทำได้ง่ายๆ เช่น ลดการใช้พลาสติก ลดการบริโภคเกินความจำเป็น ส่งเสริมสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และใช้บริการขนส่งสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัว เริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณ และส่งต่อไปยังครอบครัว ชุมชน สังคม ที่ทำงาน หากทุกภาคส่วนร่วมมือกัน ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่เหลือ แห่งวาระการพัฒนา สองพันสามสิบ การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็จะไม่ใช่เรื่องเกินตัวอีกต่อไป เพราะความยั่งยืนสร้างได้ แต่เราต้องสร้างด้วยกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา